กลางกับยกที่สามคู่นี้หมื่นสองพันนะคะทุนการศึกษา
ครับ
พยัคฆ์นาคำเกียรติหมู่สิบค่ะแดงเฮนเตอร์บ่อบาดาลปทุมราชน้ำเงินค่ะ
ครับผม
มาจากบ้านพี่เปิล
บ้านเดียวกับป้อปทุมราชนะครับ
<laughs> มวยเล็กๆจังหวะฉาบฉวยครับเข้าไวออกไปนี่เลยอ้าวไปกับคนละแข้งโอ้ย
ก็พยักหน้ามาเลยมาเลย
มันจะไปไหน
เออ
มีเท่าไหร่ใส่ออกมา อย่าไปรอครับเสียเวลา หลงทางเสียเวลาครับหลงนักศึกษาเสียค่าหอ อ้าว
อ่ะ
โอ้
ถึงถึงจะกู้กยศก็ไม่พอ
ย อ้าว
นะ
เพราะว่าค่าหอมันแพง
มันแพง
เพลงเข้าครับ เอา
โอ้
เหลี่ยม
นี่ตีมาตีมานี่โดนหักเหลี่ยมไปนี่หัวที่หัวต่ำ เออ
กวาดล่างขึ้นบนครับแม่จังหวะนี้โอ้โหทำได้สวยครับ เล่นล่างแล้วก็สลับบนครับ ทีมงานปทุมราชว่าไง
ขยับเข้าหา โอ้ทีมงานนี้นอกจากออกอาวุธดีแล้วยังเจาะน้ำเก่งด้วยนะครับ ไปเจาะที่ไหนนี่น้ำไม่ออกไม่เอาเงิน
อ่า
ทีมงานป่อบาดาลปทุมราช
โอ้ ย
ต้องเล่นแบบตีหัวเข้าบ้านครับพยัคฆ์นาคำ ทีมงานอบตแก้งเหนือมาดูอยู่นะครับให้กำลังใจลูกหลานครับ วันนี้ท่านนายกไพบูลย์
โอ้ ย
ยุวบุตรนะครับท่านติดภารกิจมอบให้ท่านรองสมพงษ์สองศรีดาครับมาแทน
ครับ
แล้วก็ท่าน โอ้ยเด้อ โซดาไฟของเจ้าหามาใส่ห้าร้อย บอกทั้งการเงินเลย ครับ ยกนี้ยกที่สี่ เลขมงคล โอ้คือขนาดเลยทั้งนั้น ทีมงานบอบาดาลปทุมราช โอ้ทั้งนี้ก็คือได้ผล ทีมนี้กับบ่มีเหงาคือการทีมเกียรติหมู่สิบเนี่ยไปทั้งไหนมวนมาเป็นทอดผับปลา
ทีมใหญ่ทั้งคู่ค่ะเงินทองกินกันความสัมพันธ์คือเก่าพี่น้อง
ครับ ครับ
มาดูยกที่สี่ค่ะ หมื่นสองพันกับห้ายกครับพยัคฆ์นาคำฮันเตอร์
ทดสอบ ทด
ยกที่สี่ครับยกที่สี่ โอ้ท่านดนุสรณ์มั่งคั่ง หรือว่าครูสอนรักไทยเดิม
เราต้องเห็นนะขอบสังเวียนโซนนี้นะ ท่านรองสองท่านเลย
พรุ่งนี้ไปอบรมไปอบรม เพิ่งกลับมา
อ่ายกที่สี่ค่ะ หมื่นสองพี่น้องเอาให้ชัดๆว่ากันให้ชัดเจนพยัคฆ์นาคำมีแดงฮันเตอร์น้ำเงินค่ะ
เออ แม่ตัวเล็กแต่แข็งเป๊กเลย พยัคฆ์นาคำนี่มา เอสกัดเอาไว้ยังเดินเข้ามาครับเดินไม่หยุดเลยครับทางด้านฮันเตอร์ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ โอ้พยัคฆ์นาคำพยัคฆ์นาคำก็ดึงเหลี่ยมเหมือนกัน อ่า คนละเข่าคนละเข่าคนละเข่าอาจารย์สมศักดิ์บอกแย่โอ้
โอ้โห
แม่
ได้กันคนละยัง เพชรนะครับนี่ยาวๆครับฮันเตอร์นี่มาเล่นเพลงเข่า อ้าว
ตั้งศอกครับ วิ่งเข้ามาเทเลอร์ทล่านี่เจอศอก
อ้าว
นี่มีเขย่าเขย่าเขย่าแล้วตีพยัคฆ์นาคำพยัคฆ์นาคำโอ้
แม่ มันยังไง
ผู้กองมีพิจารณาว่าอย่างไรเหลือถ้วยไหมเหลือถ้วยไหม
ทดสอบ
ยกสี่จ้า
โอ้โห เขย่าเขย่าเขย่าไปที่นี่ครับแม่
โอ้มีทั้งเข่าทั้งศอกเติมครับ
พักก่อนจ้าพักก่อน
แบบนี้นี่กรรมการปวดหัวแล้วครับท่านงั้นแบบนี้นี่
ดาไฟกับเพชรชมพู่นะคะ ลำดับที่สิบสี่ที่แจ้งไว้ลำดับที่สิบสามในคู่โซดาไฟกับเพชรชมพู่นะคะ อ่ะชมกัน ยกสุดท้ายยกสุดท้าย พยัคฆ์นาคำ ฮันเตอร์ ว่ากันให้ชัดๆว่ากันให้ชัดเจนเวลาที่เหลือครับ
โอ้ศอก เออศอก เอาคือเศร้าสั่น บ้าเอ้ย
ต้องออกอาวุธนะครับ เออตราบใดที่เสียงระฆังยังไม่ดังขึ้น
พี่เลี้ยงอย่าเพิ่งขึ้นไปนะครับเดี๋ยวทำให้นักมวยเสียสมาธิ
บ้าเนาะพี่เลี้ยงเนาะ พี่เลี้ยงบ้าไอ้นี่พี่เลี้ยงอะไรโอ้ยบ้าบ้าเนาะ บ้า บ้าเนาะ บอลบอลอยากจะบอกเศร้าจังไง เอา สู่ตายมาแล้วต้องล้มแล้วเอา เข้ามาโลด ศอกโลดนั่น
นี่คือภาพอันสวยงามครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือดังให้กับนักมวยคู่นี้ด้วยครับ
ผลจะออกเป็นยังไงก็รอสักครู่ค่ะ
โอ้แล้วไปทางด้านมุมน้ำเงินครับเรียนเชิญท่านรองสมพงษ์สองสีดาครับให้เกียรติมอบรางวัลคู่นี้หน่อยครับ ท่านรองนายก